เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับมาอยู่กันต่อครับคู่แมนแฮนด์แซบนะครับ CTH ช่องไทยแซบของเรานะครับโอ้โหนอกเหนือจากรายการของเราแล้วนะครับยังคงมีอีกหลากหลายรายการน่าสนใจมากๆเลยนะครับแต่ตอนนี้ครับมีความน่าสนใจยิ่งไปกว่านั้นนะครับเพราะว่าเรานะครับจะไปคุยสกายสดๆนะครับกับดีเจ4ภาคทั่วไทยเลยวันนี้เราจะได้รับเกียรติจากดีเจจากภูมิภาคไหนจังหวัดไหนและ5อันดับเพลงฮิตโดนๆจะเป็นเพลงอะไรกันบ้างนะครับกับช่วงนี้เลยครับ
นั่น ใช่ครับ อืม ใช่
แซบสด4ภาคครับ
เอาละครับแซ่บสดสี่ภาคนะครับอย่างที่เบียร์บอกไว้แล้วนะครับว่าเราจะไปคุยกับดีเจนะครับทั่วทุกภูมิภาคเลยทีเดียววันนี้ครับเราจะขึ้นไปกันที่ภาคอีสานกันบ้างนะฮะแล้วตอนนี้ก็อยู่กับเราเรียบร้อยแล้วนะครับกับดีเจเกตนะครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับพี่เกดครับ
บ
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณ
สวัสดีฮะโอ
โอ้
ผู้ชมทุกท่านด้วย
โหวันนี้ได้คุยกับ
้ย
ค่ะ
สาวสวยที่ภาคอีสานโอ้โหสำเนียงได้ไหมครับสำเนียงแบบนี้
สำเนียงไม่ได้ค่ะ
<laughs> ไม่อันนี้คืออีสานไหน
อะไรนะ
อีสานมาทางชุมพรอีสานใต้
อีสานใต้ไง อีสานใต้ไง
อ๋ออีสานใต้
พี่เกดครับทักทายคุณผู้ชมกันหน่อยช่องไทยแซ่
ค่ะ
ครับ
บของเรานะครับว่าจัดรายการอยู่ที่ไหนตอนนี้
สวัสดีค่ะ น้องเกดนะคะ
อ่า
อยู่ที่อสมทมหาสารคาม FM 100.5 เมกะเฮิรตซ์ค่ะ
ครับผมอยากจะฟังเป็นภาษาอีสานนะครับพี่เกดฮะ
โอ้โห ว้าวบ่ได้ค่ะ
เออ โอ้ว้าวบ่ได้แต่ว่าวเถือกเถือกน้อง
โอ้ว่าบ่ได้เลย
คือจะบอกว่าเป็นคนเหนือแต่ว่ามาทำงานอยู่อีสานค่ะฟังได้แต่ว่า
อ้าวแต่กลับเป็นคนเหนือครับ
แน่เลยว่าคิดแล้วใช่เลยเพราะว่าคือพอเห็นนามสกุลนะครับพอดีว่ามีพี่ๆในวงการ
ไม่ค่อยถนัดพูด
เออ
นะครับรู้จักกันนามสกุลเขื่อนแก้วเยอะแล้วก็เป็นคนเชียงใหม่หมดเลยส่วนมากแล้วอะ
ค่ะ
อันนี้เป็นคนจังหวัดอะไรครับเชียงใหม่
เป็นคนเชียงรายค่ะ
อ๋อสวัสดีครับเป็นคนเชียงใหม่ฮะเป็นละอ่อนเจียงดาว
นี่
สวัส
ครับ
สวัสดีเจ้า
<chuckles>
นี่เห็นไหมเจอ
รู้สึกเราหลง
อ่านมา
คนบ้าน
โอ
ภาคกันนะคะวัน
เดียวกันแล้ว ไม่น่าละนามสกุลนี้เมื่อกี้ยังคุยกับพี่นนท์อยู่เลยว่านามสกุลนี้ต้องเป็นคนภาคเหนือแน่ๆเลย
้ รู้สึก ใช่ คนภาคเหนือเราก็กะว่าจะถามอยู่เหมือนกันว่าคือมีคือนามสกุลเหมือนกันแบบนี้เป็นพี่น้องกันไหมอะไรเงี้ย
เขาบอกว่านามสกุลเขื่อนแก้วนี่เป็นเจ้าเมืองของเชียงใหม่เลยนะ
เอาจริงอ่ะ
อ๋อเป็นนามสกุลของเจ้าเมืองเชียงใหม่เลยนะ
อ๋อ
ตอนนี้สีผมเป็นเจ้ากอแก้วเลยค่ะ
เยี่ยมยอด
<laughs>
<laughs> พี่เกดครับวันนี้เราจะมารายงานนะครับ 5อันดับเพลงฮิตๆโดนๆนะครับจากอสมท
เออ ครับ
FM 100.5 นะครับ
ใช่
จาก มหาสารคามของเรานะครับวันนี้
มหาสารคาม
แล้วค่ะ
อันดับที่ 5 เริ่มต้นกันเลยคือเพลงอะไรครับ
อันดับที่5สั่งน้ำตาไม่ได้เอิ้นขวัญวรัญญาค่ะ
โอ้
โอ้โห
บาดใจชาวมหาสารคามมาก
เพลงนี้
คือเพลงนี้พี่นนท์ครับคือบอกว่าทุกวันเนี่ย
อืม
มีพี่ๆดีเจจากหลายภูมิภาคนะมารายงานมีเพลงนี้ติดอยู่ใน5อันดับทุกภาคเลย
ครับ จริงอะ
แสดงว่ามาแรงแล้วก็ดังจริงอะไรจริงนะครับจริงนะครับดีเจเกตใช่ไหมครับ
เออ ครับ
ใช่แล้วค่ะแนะนำมาเกือบทุกวันเลยค่ะ
โอ้
อืม
สุดยอดไปเลยนะครับมาต่อติดเลยอันดับที่ 4 ครับคือเพลงอะไร
อันดับ 4 ครับ
อันดับที่4นะคะก็เป็นซิงเกิลใหม่ของหนุ่มเต้ยอาสยามนะคะกับอ้ายตายทั้งเป็นค่ะ
อืม อ๋อ
อ้ายตายทั้งเป็นนะครับ
อา
ต่อติดเลยครับอันดับที่3ครึ่งทางกันแล้วครับพี่เกต
อันดับที่3นะคะก็เป็นเพลงของนี่เลยค่ะไม่ได้หญิงลีค่ะ
เพลง
เป็น
เพลงอะไรนะ
อะไรครับ
อยู่เย็นเป็นโสดเป็นเพลงจังหวะสนุกสนุก
อ๋
โอ้
ค่ะ
อที่เขาจะมีท่าเต้นของเขาไง
ถูกต้องอยู่เย็นเป็นโสดอย่างนี้ ไม่มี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 
ไม่มีอะไร
ไม่มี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 แฟนไงโสดไง
<chuckles> อ๋อเหรอ
ไม่มีแฟนไง
อ๋อขนาด
ไม่มีแฟนเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ
โอ้ยแสดงว่าพี่เกดยังไม่มีแฟนใช่ไหม
ถูกไหม
ยังโสดค่ะ
เฮ้ย
ดีแล้วครับผม
<laughs> ผ่านสื่ออันนี้ก็ว่าโสดผ่านสื่อนะเพลงต่อไปเนี่ย
โสดผ่านสื่อเลย
โสดผ่านสื่อประกาศหน้านี่เลยค่ะ
โสดผ่านสื่อ <chuckles>
อะไรนะครับอะไรนะครับ
โสดผ่านสื่อประกาศที่นี่เลยค่ะว่าดี้เจสารคามยังโสด
โอ โอ้ส่วนมากแล้วคนโสดมักจะหน้าตาดีนะครับพี่เกดครับจะบอกให้
อืม อืม
ใช่แล้วขอบคุณค่ะ
ไม่ขนาดนั้น
<laughs> ไม่ปฏิเสธ
ไม่อย่าไปหลงคารมเบียร์มันอย่าไปหลงคารมเบียร์ เออเพราะถ้าหลงคารมเบียร์เราจะเป็นโสดตลอดไป
โอ้โห
โอ้
<chuckles>
ไม่เป็นไรค่ะคนโสดมาเจอกันพอดี
โอ้พอดีเลย
เฮ้ย
เขิน
<chuckles>
เลยพี่เกดครับอันดับที่2 ต่อเลย
เอาไปอันดับต่อไป
อันดับที่2นะคะก็เป็นซิงเกิลที่มาใหม่เช่นเดียวกันเป็นไปบ่ได้ของวงเห่าดงดง
ครับ
โอ
ค่ะ
อ๋อ
้ จริงๆวงนี้นะก็
มันหายไปพักหนึ่งนะ
มันหายไปพักตอนนี้มาแล้ว
ใช่
เออ
ตอนนี้คือตอนแรกเขามีกัน4คนไงนะครับมีก้องห้วยไร่ด้วยไง
เออ ตอนนี้คือ
ตอน
ใช่ค่ะ
ก้องห้วยไร่เขาแยกแล้วไงโอ้โฮดังแบบ
นี้ก้อง ห้วยไร่ก็แยกไปแล้วใส่ว่าซีบอทีมกันนะครับ
10 ล้านวิวแล้วมั้ง อืม
ก็เลยนำมาร้อง
ตอนนี้
cover ใหม่นะคะโดยสามหนุ่มเห่าดงดง
นะครับมีน้องวีนะครับมีพี่เก่งนะครับแล้วก็มีน้องเบนซ์3คน
อืม ครับ อืม
ใช่
นั่นเอง
ค่ะ
ถูกต้องมาถึงอันดับที่1เลยครับในสัปดาห์นี้นะครับจากอสมทจังหวัดมหาสารคามคือเพลงอีหยังครับ
อืม มหาสารคาม
ให้ทายได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับ
ให้ทายเหรอถ้าทางอีสานน่ะเราก็คงทายเป็นเพลงของก้องห้วยไร่อะ
ใส่ว่าสิบอทิมกันหรือว่าอาจจะเป็นเพลง
เออ
ฉันรักเธอ เธอรักฉัน
เหรอ
เรามารักกัน
ถูกต้องแล้วค่ะเพลงก็คือหนุ่มที่หายไปจากเห่าดงดงนั่นเองนะคะ
อ๋อเหรอ จริงอะ
กับไซที่ขานหนุ่มก้องห้วยไร่ก็ยังครองอันดับหนึ่งอยู่เลยค่ะ
อ๋อ
สุดยอด
ถ้าอย่างงั้นดีเจเกตร้องเป็นไหมครับ ร้องเป็นไหมเพลงนี้ ร้องเป็นไหมฮะ
เราร้องด้วยเราร้องพร้อมกันไหมครับพี่เกดเอาไหม
เออ
ได้เลยค่ะ
เอาไหมเอานะครับเดี๋ยวเบียร์นับจังหวะนะครับ
หนึ่ง
1 2 3 ใส่
สองสามใส่ว่า
ว่าสีบอ
ไปว่าสิ
บ่
ทิม
บ่
ทิมกั
กั
ทิม
น
นใส่ว่าจะมีกันและกัน
ใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกัน
โอ้โห
แพ้กันใส่ว่าสิมีกันตลอด
ใส่ว่าสิมีกันตลอดไป
โอ้ย
เสียงดีเนาะพี่เกดเนาะเสียงดีดี
พอ
ค่ะเป็นอะไรที่ต้องจับไมค์ทุกวันค่ะ
เนาะ
เออ
<chuckles>
<laughs> โอเคโอเคพี่เกดครับวันนี้ขอบคุณพี่เกดมากๆเลยอากาศที่มหาสารคามเป็นไงบ้างตอนนี้ครับ
<laughs>
ลมหนาวมาแล้วค่ะแต่ว่าตอนกลางวันยังร้อนจัดค่ะอากาศดีมากๆค่ะ
อื
นะครับหนาวเมื่อไหร่นึกถึงเบียร์แล้วก็พี่นนท์นะครับเดี๋ยวไปกอดครับ
ม ขนาดนั้น
โอเค
โอเคครับแล้วเจอกันขอบคุณครับสวัสดีครั
โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่
บ
น่ารักน่ารักน่ารัก
ะ
ไม่เขาบอกว่าคนเหนือมักจะน่าฮักขนาดนี้แหละ
แหม เข้าตัวเองเลยใช่ไหม
นี่ใช่สิเราคนเหนือนี่คนใต้ใช่ไหม
คนเต้ยคนใต้
คนใต้เต้ที่ไหนนะ
คนใต้ใต้ถุน
เต้ทุน
<laughs> คุณผู้ชมครับช่วงนี้นะครับเบียร์กับพี่นนท์นะครับจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูคะแนนโหวตกันว่าตอนนี้
เออ เอามาลุ้นกัน
ระหว่างคลิปของเบียร์และคลิปของพี่นนท์นะครับใครคะแนนนำใครกันอยู่นะครับ
ครับ มา
คะแนนโหวตขึ้นมา
ขอให้นนท์ขอให้นนท์ไหนคือของนนท์อะไหนอะไหนอะ ฮะ
สีน้ำเงินครับ
จริงอะ
K2 ครับของพี่นนท์ครับ
เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง <laughs> มันเป็น
คือเมื่อวานนะเมื่อวานพี่เบลมาแทนพี่เต้ด้วยนะเมื่อวานพี่เบลมาเมื่อวานอ่ะ
เฮ้ย แล้วเป็นไงสุดแล้วเป็นไง
ก็พี่เบลก็แพ้ไงเพราะว่าคือเราต้องต้อนรับน้องใหม่วันนี้ก็เหมือนกันนะคุณผู้ชมเนาะเพราะว่าเราก็ขอต้อนรับน้องใหม่หน่อย
เฮ้ย เฮ้ยไม่เอา คือ เอาอย่างนี้นะเกิดว่าถ้าเกิดว่าใครรักเบียร์นะฮะช่วยโหวตให้นนท์ด้วย
รักเบียร์โบดให้นนท์พูดไปพูดไปอยากพูดอะไรพูดเลยพี่นนท์พูดเลยพี่นนท์อยากพูดอะไรพี่นนท์พูดเลย
คือมาวันนี้ยังไม่อยากโดนไงขอมาโดนวันอื่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะวันนี้ดูจากกลิ่นแล้วแบบ
อ๋อ
คืนนี้คงจะแบบคงนอนไม่หลับแน่
<laughs> โอเคเลยนะครับเดี๋ยวเราทวนคลิปกันหน่อยเลยดีกว่าใครที่เพิ่งเปิดช่องเรามานะครับอาจจะยังไม่เคยได้ชมคลิปนะครับที่เรานำมาฝากกันเผื่อเป็นการตัดสินใจกันนะครับว่าจะโหวตให้ใครนะครับไปชมคลิปของเบียร์ครับคลิปแรก
เออ เออ ครับ เด็กน้อย
เด็กน้อยนะครับคุณคงยังไม่เคยเห็นหรอกนะครับกับการปีนหน้าผาแบบนี้ซึ่งปกติแล้วเราจะเห็นแต่ผู้ใหญ่นะครับที่มีความ
อืม ใช่ใช่
เข้มแข็งนะครับ
แต่นี่คือเขาทรงตัวดีมากนะ คือจริงๆแล้วตอนแรกถ้าดูเนี่ยเหมือนกับว่าเหมือนนอนขึ้นแต่จริงๆแล้วมันคือเป็นผาที่มันตั้งขึ้นจริงๆเลยนะแต่ว่ามันเป็นผาเล็กสำหรับเด็กอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่าเราถ้าขึ้นไปเราร่วงไหมร่วง
ใช่อันนี้มันเป็น
เนี่ยอันนี้คือคลิปของเบียร์
สำหรับเด็กโดยเฉพาะเลยนะครับ
อันนี้คือคลิปของนนท์นะฮะ K2 ครับถ้าใครชอบน้องหมานะ ถ้าเกิดว่ารักเบียร์นะฮะโหวต K2 ครับ
รักเบียร์โหวต K2 นะครับ
<laughs>
ถ้าเกิดว่ารักพี่นนท์นะครับก็โหวต K2 ครับ
ถูกต้องวันนี้นนท์ยังไม่อยากเจอ <laughs> ช่วยให้คะแนนนนท์ขึ้นหน่อยนะฮะ
<laughs> นี่หมาพันธุ์อะไรอ่ะรู้ไหมครับ
มันจริง อืมพันธุ์นี้เหรอ
อยากรู้จังเลยนะครับ
มันเหมือนพันธุ์ผสมไปเยอะมากเลยทีเดียวอะโหวตเข้ามาครับที่หมายเลขนี้นะฮะหมายเลขอะไรครับเบียร์
4642242นะครับ K1 เบียร์
ครับ
K2 พี่นนท์นะครับมาทักทายข้อความกันหน่อยนะครับพี่นนท์ครับสวัสดีคุณไม้ด้วยมาทักทายผลงานเพลงของพี่กล้วยสแตมกันมานะครับ
อ๋อ
แล้วก็สวัสดีคุณจันจากปราจีนด้วยมาทักทายเพลงจากสาวดอกหญ้าคนนี้ตายอรไทยครับ
ว้าว
หลากหลายกำลังใจเลยที่เพิ่มเติมกันมานะครับผมคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะกลับมานะครับพร้อมกับคุยแซบๆนะครับแล้วก็โชว์แซบๆนะครับจาก2ศิลปินที่วันนี้มาเป็นคู่กันเลยนะครับคนหนึ่งขายกาแฟอีกคนหนึ่งขายข้าวขาหมูนะครับเอ๊ะแล้วเขามาเป็นศิลปินได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าต้องติดตามกันให้ได้เลยนะครับในช่วงคุยแซบๆกับนายพัน
ใช่ อืม ใช่แล้ว คนหนึ่งขายข้าวขาหมู ใช่ ครับ
ข้าวขาหมูและป้าแป๋ว กาแฟสดนั่นเองนะครับช่วงนี้ครับทิ้งท้ายกัน2บทเพลงครับ1ผลงานเพลงจากหนุ่มตามฝันจากบ้านไกลไผ่พงศธรของมั่นเป็นของขวัญครับ
อืม แล้วก็อีกหนึ่งคนนะครับจากพี่ไม้ภิรมย์พรนะครับเพลงละครชีวิตนะฮะไปดูกันเลยครับ2เพลงนี้เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฮะ